Ananmoney สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีเงินมากมายนับอนันต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ข่าวแรกนะคะ มาดูกันนะคะว่าจะเป็นข่าวอะไร ก็เป็นข่าวในเรื่องของ Binance นะคะ โดยหัวข้อข่าวนะคะ เขียนว่า Binance นะคะ ซึ่งเป็น Cryptocurrency Exchange นะคะ ตอนนี้มันออกจากกระทะของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ก็คือดัชแต่ออกจากกระทะของประเทศเนเธอร์แลนด์ปุ๊บ กลับไปเข้าไปสู่กองไฟของประเทศฝรั่งเศสจนได้นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะอ่ารูปภาพด้านบนนี้ก็จะเป็นรูปภาพของโลโก้ Binance นะคะ ที่อยู่บนหน้าจอสมาร์ทโฟนนะคะ ตรงนี้เนี่ยในเนื้อหาข่าวนะคะ มีประมาณนี้นะคะว่าทางหน่วยงานทางการนะคะ แบบคนที่มีอำนาจทางการเงินนะคะ ของประเทศฝรั่งเศสนะคะ ณ ปัจจุบันนี้กำลังจะสืบสวนสอบสวน Exchange ที่ชื่อ Binance อยู่นะคะ ซึ่ง Exchange Binance เนี่ยเป็น Exchange Cryptocurrency ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ โดย Binance เนี่ยคือต้องบอกก่อนว่ามันมีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะ แม้ว่ามันมีการยืนยันตัวตนอย่างเบื้องต้นนะคะ แต่ว่าคือเวลามันไม่ผ่านกลตของประเทศต่างๆค่ะ มันสามารถที่จะ พี ทู พี ในการซื้อขายได้เลยนะคะ มันก็มีบางคนเนี่ยที่ใช้ Binance ในจุดประสงค์ในทางที่ผิดนะคะ ก็คือการใช้ Binance เพื่อการฟอกเงินนะคะ ซึ่งพอมันมีคนใช้แบบนี้มันก็เลยทำให้นะคะ ทางภาคส่วนการเงินของประเทศฝรั่งเศสเนี่ยทำการสืบสวนสอบสวนในประเด็นเรื่องนี้ว่า Binance มีส่วนร่วมในการฟอกเงินหรือเปล่า หรือเป็นสาเหตุในการฟอกเงินหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นจริงควรจัดการกับ Binance อย่างไรนะคะ โดยการสืบสวนสอบสวนของทางตำรวจนี้นะคะ ก็ทำมาเอ่อหลังจากนะคะ การที่มีประเด็นของเนเธอร์แลนด์นะคะ คือประเด็นฝรั่งเศสเนี่ยเพิ่งมีมาทีหลัง ก่อนหน้านี้มีประเด็นเนเธอร์แลนด์มาแล้วนะคะ คือเนเธอร์แลนด์เนี่ยธนาคารกลางของเนเธอร์แลนด์เขาได้รับใบขออนุญาตจาก Binance นะคะ Binance ขออนุญาตประเทศเนเธอร์แลนด์ว่าฉันขอเป็น Exchange ในประเทศคุณแบบถูกกฎหมายหน่อยสิ แบบได้รับการรับรองจากกลตหน่อยสินะคะ แล้วก็ทางเหมือนกับธนาคารกลางของเนเธอร์แลนด์นะคะเขาก็ต้องการที่จะให้ส่งเอกสารต่างๆมากมายนะคะ ว่าเออ Binance จะต้องอยู่ใต้กลตแบบนั้นแบบนี้นะคะ Binance ไม่ยอมนะคะ Binance บอกเรื่องอะไรอ่ะ มันก็เป็น privacy ของบริษัท เป็น privacy ของลูกค้า เรื่องอะไรต้องยอมกลตทุกเรื่องนะคะ มันไม่เหมือน exchange อื่นนะคะ ฉะนั้นเนี่ยทางพอทาง Binance ไม่ยอมนะคะ Binance ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการว่าอ่ะโอเค ตอนนี้เราจะทำการออกจากประเทศเนเธอร์แลนด์แล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยขอเอกสารเรามากเกินไปนะคะ แบบล่วงละเมิดความเป็นส่วนตัวของบริษัทและของลูกค้านะคะ เขาก็เลยออกจากเนเธอร์แลนด์เลยนะคะทีนี้เนี่ยก็คือพอมันเป็นอย่างเงี้ยฝรั่งเศสก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคุณต้องมีความลับมากขนาดนี้ ถ้าคุณโปร่งใสจริงคุณก็ต้องเปิดเผยทุกอย่าง แล้วคุณมีส่วนร่วมในการฟอกเงินหรือเปล่านะคะ เขาก็เลยทำการสืบสวนสอบสวนในประเด็นเรื่องนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย Binance นะคะก็ รับทราบแล้วว่ามีบุคคลของประเทศฝรั่งเศสนะคะ คือ เป็นแบบตำรวจประเทศฝรั่งเศสอะเข้ามาบุกออฟฟิศของ Binance นะคะ แล้วก็มาบอกบอกว่า Binance ต้องทำตามกฎของประเทศฝรั่งเศสนะนะคะ ซึ่งเนี่ย คือมันเป็นโฆษกของบริษัท Binance นะคะ ออกมาบอกมาว่า We had an on-site visit last week นะคะ by the relevant authority นะคะ ก็คือชัดเจนเลยนะคะว่าตำรวจของประเทศฝรั่งเศสบุกบริษัท Binance นะคะ บุกเข้ามาถึงบริษัทเลยนะคะ ก็เรียกว่าบุกรุกพื้นที่มันก็จะ มันเป็นพื้นที่เอกชนนะคะ ก็ไม่ควรจะบุกรุก แต่ว่าคือเขาเป็นตำรวจอะแต่ว่าตำรวจอะก็ไม่ควรจะมาหาเรื่องบริษัทเอกชนแบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเอ่อ Binance เนี่ยก็เลยออกมาบอกมาว่า Binance เนี่ย was fully collaborate collaborative นะคะ ก็คือ we met our obligations accordingly นะคะ ตลอดมาเนี้ย Binance ก็ทำตามกฎหมายตลอดนะ Binance ไม่เคยละเมิดกฎข้ออะไรเลยนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยเอ่อ Binance เนี่ยพยายามที่จะทำตามกฎทุกอย่าง เพื่อที่ว่า Binance จะได้เป็นมาตรฐานที่สูงนะคะ มันจะมี exchange ที่หนีกฎหมายทำผิดกฎหมายนะคะ แต่ว่าก็ยังเป็น exchange ที่อยู่ในตลาดอยู่นะคะ ยังสามารถซื้อขายกับ exchange พวกนั้นได้ แต่ Binance เนี่ยพอมันได้รับการรับรองทางกฎหมายเหมือนแบบ เหมือนพอได้รับใบรับรองจากหน่วยงานของภาครัฐอะค่ะ Binance เขารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นยศติดที่หน้าอกว่าแบบฉันภูมิใจมากนะคะว่า ฉันได้รับการรับรองจากใครบางคนนะคะ ว่าฉันมีสถานะที่สูงส่งกว่านะคะ Binance เขาคิดอย่างนี้เขาก็เลยแบบว่าอ่ะมันเป็นมาตรฐานที่สูงว่าถ้า ทางการยอมรับเราเราก็จะเป็น exchange ที่มันดูดีนะคะเขาคิดอย่างนี้เขาก็บอกว่าอ้าวตลอดมาก็ทำตามกฎหมายมาตลอดนี่แล้วนี่อะไรมาบุกบริษัทฉันทำไมนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยการเทรด Cryptocurrency นะคะ ทั้งบริษัทนะคะ แล้วก็ทั้งปัจเจกบุคคลนะคะ ปัจเจกบุคคลกับนิติบุคคลนะคะ ก็สนใจในการลงทุนในเรื่องของ Cryptocurrency เป็นจำนวนมากนะคะ จำนวนคนก็มากจำนวนเงินก็มากนะคะ ทีนี้เนี่ยการผันผวนของราคาคริปโตนะคะทำให้คนก็เลยกังวลว่าอะ ตกลงคริปโตมันยังไงกันแน่เนี่ยทำไมราคามันขึ้นแรงลงแรงซะจริงนะคะหุ้นยังไม่ขึ้นแรงลงแรงขนาดนี้นะคะ ทองยังไม่แบบนี้เลยนะคะ ค่าสกุลเงินในระหว่างประเทศอย่างเงี้ยยังไม่ขนาดนี้เลยนะคะ คือ สมมตินะคะว่าอะ คนเล่นแบบเงินเยนกับเงินดอลลาร์อย่างเงี้ยรู้ว่าเงินเยนมันตกเอาตกเอานะคะ เพราะว่าเอ่ออาจจะนโยบายของธนาคารกลางของญี่ปุ่นอย่างเงี้ยก็มาเทรด forex ใช่ไหมแต่ว่าไอการตกของเงินเยนอะเปอร์เซ็นต์มันไม่เท่ากับการตกคริปโตอะคุณนึกออกปะคริปโตเนี่ย ตกทีนึงมันตกเยอะมากเลยนะเออบางตัวนี่สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็มีนะนะคะ แต่ทรัพย์สินอื่นอะสินทรัพย์อย่างอื่นคือตกน้อยขึ้นก็น้อยนะคะ ทำให้พอมันผันผวนง่ายพอมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากๆนะคะทำให้ทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็คิดว่าอ้าว มันน่ากังวลมันน่าตกใจมันเป็นอันตรายมาก อย่างนี้นะคะก็เลยเขาก็เลยคิดว่า การที่จะทำให้คนเลิกกลัวคริปโตนะคะ ก็ ฝั่งที่เป็น รัฐบาลอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยต้อง ออกกฎเพื่อแบบมั่นใจว่าการเทรดคริปโตมันปลอดภัยจริงๆนะคะ เพราะว่าในสายตาของรัฐบาลในสายตาของตำรวจเนี่ยเขาจะมองประมาณว่าเออคริปโตตอนแรกคือเฉยๆไม่น่ากลัว แล้วก็ไม่ได้คิดว่าปลอดภัย แต่พอราคาขึ้นแรงลงแรงปุ๊บอ่ะ ด่วนตัดสินละว่าคริปโตเนี่ยคือมันน่ากลัวมากเพราะมันขึ้นแรงลงแรง ทีนี้เขาบอกมาว่าถ้า อยากจะให้คนคิดว่าคริปโตไม่น่ากลัวแต่คริปโตปลอดภัยแม้ว่ามันขึ้นแรงลงแรงแบบ ก็ คือควรจะมีอะไรรับรองประชาชนบางอย่างนะคะว่าคริปโตเนี่ยมันไว้ใจได้มันปลอดภัยมัน สามารถที่จะเทรดกันได้อย่างทั่วไปเลยนะคะ ซึ่งสิ่งที่รับรองประชาชนเราเนี่ยก็คือกฎหมายที่มาควบคุมคริปโตว่าแบบ คริปโตเหล่านั้นนะคะมันปลอดภัยเพราะว่ามันห้ามทำการฟอกเงินนะมันต้องมีความเอ่อต้องเปิดเผยจำนวนสินทรัพย์ทั้งหมด จะต้องเอ่อฝากได้ถอนได้ตลอดเวลาหรือจะต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องมีกฎ เพื่อควบคุมไม่ให้เอกชนเนี่ยหวังแต่กำไรเข้ากระเป๋าตัวเองแต่ไม่เห็นถึงผลประโยชน์สาธารณะไม่เห็นถึงว่าลูกค้าจะเอ่อรอดพ้นจากความเดือดร้อนยังไงนะคะเพื่อก็คือ รัฐเขาคิดว่ายิ่งมีกฎเยอะก็ยิ่งปลอดภัยประชาชนก็จะยิ่งชอบคริปโตมากขึ้นนะคะ ทีนี้ก็ จากเหตุผลเหล่านี้ทำให้ Binance เนี่ยเจอกฎหมายมาเล่นงานนะคะ ทั้งในประเทศอเมริกาแล้วก็ทั้งในที่ยุโรปนะคะ ทำให้แบบโอ้โห Binance นี่หนักเลยนะคะ ช่วงนี้คือบอบช้ำกับตลาดคริปโตพอสมควรนะคะสำหรับในบริษัท Binance นะคะ คือเขาพยายามนะคะในการ ที่จะสร้างภาพลักษณ์ตัวเองมาใหม่นะคะคือการที่เขาอะมีข่าวแบบว่าอุ้ยเขาเป็นผู้นำในวงการคริปโตเลยนะอ่ะตอนนี้ก็เป็นข่าวดีละ แล้ว คนก็จะเชื่อถือ Binance ละเสร็จแล้วผ่านไปสักพักมีข่าวว่า Binance โดนประเทศนี้เกลียดชังโดนประเทศนั้นเล่นงานโดนอีกประเทศหนึ่งฟ้องร้องนะคะ พอมีอย่างเงี้ยคนก็จะเริ่มมอง Binance จากเปลี่ยนจากด้านบวกเป็นด้านลบแล้วนะคะแล้ว Binance เนี่ย ช่วงหลังมาเนี่ยนะคะ ช่วงที่เขาโดนดำเนินคดีอะไรต่ออะไรเนี่ยแหละ เขาไปจ้างอินฟลูเอนเซอร์มารีวิว Binance นะคะ ไปจ้าง คนที่นั่นนะคะแบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์ใน Instagram หลายคนเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นดาราตลกท่านหนึ่งนะคะที่เป็นคนผิวสีนะคะแล้วก็ อินฟลูเอนเซอร์อีกท่านหนึ่งนะคะซึ่งคือแบบอ่าเป็นนักฟุตบอลนะคะบางคนก็อาจจะรู้จักเป็นคุณโรนัลโดนะคะ ก็มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ Binance เฉยเลยนะคะเพราะว่า Binance เนี่ยต้องการที่จะเสริมภาพลักษณ์ตัวเองนะคะ ใครที่ชอบ อินฟลูคนนั้นอยู่แล้วนะคะแบบติดตามอินฟลูคนนั้นอย่างจริงๆจังๆนะคะ ก็จะหันมาชอบ Binance นะคะเพราะว่า เหมือนกับ สมมติชอบทุกอย่างบริโภคทุกอย่างที่อินฟลูคนนั้นทำนะคะก็อาจจะมาซื้อ Binance ก็ได้นะคะ Binance ก็จะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะการที่ Binance ออกจากประเทศเหล่านี้ลูกค้าเขาก็หายไปเยอะอยู่นะคะ ทีนี้ ถ้ามาดูเรื่องของอเมริกานะคะ ทั้ง เซก แล้วก็ทั้ง ซี เอฟ ที ซี นะคะ มาดำเนินคดีกับ Binance เพราะว่า เขาอ้างว่า Binance เนี่ยทำผิดกฎหมายนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ก็ยังบอกบอกว่า Binance Binance นะคะทำเอาเงินของลูกค้าไปใช้ในทางที่ผิดนะคะ ซึ่ง Binance เนี่ยเขาก็ปกป้องเอ่อ เขาก็มี เหมือนกับ คำพูดของเขานะคะว่าแบบเออเนี่ยเขามีเหตุผลว่าทำไม ทางกลตถึงเข้าใจผิด Binance ไม่ได้ทำผิดอะไรนะคะ แล้วก็ ทีนี้ การเอ่อ asset freeze นะคะ แบบ freeze เงินลูกค้าเลย ห้ามถอน ห้ามฝากอะไรอย่างนี้นะคะ มันจะไม่เกิดขึ้น เพราะว่า Binance เขาคุยกับ เซก แล้วไง ถ้าเกิด Binance ไม่คุย Binance อ่ะยังไงก็ได้ ฉันยอมหมดทุกอย่าง จะทำอะไรก็ทำ ยอมแล้ว อย่ามารังแกฉันเพิ่มเติมเลยนะ แต่ตอนนี้คุณอยากทำอะไรก็ทำเพิ่มเติม แต่ทำฉันทำกับฉันเต็มที่เลยนะ ดำเนินคดีกับฉันเต็มที่เลยนะ เล่นงานฉันทางกฎหมายเต็มที่เลยนะ อย่างเงี้ย ถ้าทาง Binance ทำแบบนั้นนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ Binance นะคะ จะ คือจะโดน freeze เงินลูกค้านะคะ ทำให้มันจะเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่านี้ แล้วก็เป็นเรื่องที่กระทบกับตลาดคริปโตมากขึ้นไปกว่านี้นะคะ ซึ่ง Binance นะคะ ก็ออกคำเตือนอย่างเป็นทางการนะคะ มันคือคำเตือนเลยนะคะ Binance เนี่ยไม่ใช่แบบอยู่ในฐานะที่ใต้กลตแล้วต้องกลัวกลตตลอดเวลา แต่ Binance เนี่ยออกมาขู่ออกมาเตือนกลตได้เลยนะแบบเฮ้ย ถ้า กลต ขอศาลและศาล ตัดสินออกมาเข้าข้างกลตนะคะ ว่าเนี่ยจะต้อง freeze asset ห้ามฝากห้ามถอนนะคะ อย่างเงี้ยคือ มันจะ มันจะเป็นเรื่องใหญ่นะคะ เราก็เตือนมาว่ามันจะจบไม่สวยนะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ก็ ก่อนหน้านี้นะคะ ทาง Binance นะคะ คือเคยอยู่ในประเทศ United Kingdom นะคะ ก็คือประเทศอังกฤษนะคะ โดยมีหน่วยงานที่ชื่อ Binance Market Limited นะคะ ซึ่ง เคยอยู่อังกฤษแต่ว่า ถูกถอนออกจาก Register นะคะ ใน สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะคะ เพราะว่า เออเขาก็โดนในเรื่องของความเข้มงวดนะคะ ว่า Binance เนี่ยให้ privacy มากเกินไป แล้วก็เข้มงวดเรื่องกฎหมายน้อยเกินไปนะคะ แต่ Binance ก็บอกว่า ฉันทำตามกฎหมายทุกอย่าง แต่ฉันก็ไม่อยากละเมิด privacy ลูกค้าด้วยนะคะ แต่ฉันก็ไม่ได้ผิดกฎหมาย คุณก็มาเล่นงานฉันไม่ได้ ฉันก็มีทนายมาปกป้องนะคะ ก็ต้องตามกันนะคะว่า Binance เนี่ยตกลงไปยังไงนะคะ ภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย นอกจากเนเธอร์แลนด์ ฝรั่งเศส แล้วก็อเมริกาเนี่ย เขาจะโดนประเทศไหนมาเล่นงานอีกนะคะ ต้องมีแน่ๆนะคะ เชื่ออย่างนั้นนะคะ ข่าวต่อไปเลยนะคะ ก็คือข่าวของ Bakkt นะคะ Bakkt เป็นอีกหนึ่ง exchange หนึ่งนะคะ ซึ่ง เอ่อเทรดคริปโตได้นะคะ คือคนไทยอาจจะเทรดไม่ได้ แต่ว่าคนต่างประเทศในประเทศนั้นๆเนี่ยเทรดได้ Bakkt ก็เป็น exchange คริปโตด้วย eToro ก็เทรดคริปโตได้นะคะ Robinhood ก็เทรดคริปโตได้ Robinhood นี่เอ่อกรุณาอย่า เอ่อปนกันกับ Robinhood แอปสั่งอาหารนะคะ อันนี้คือ Robinhood แบบ แอปเกี่ยวกับเรื่องธนาคารนะคะ แบบเทรดคริปโตอย่างนี้นะคะ ทีนี้ข่าวใหญ่ของ Bakkt เนี่ยมาโดยที่ว่า Bakkt คือ delist เหรียญ Matic กับเหรียญ Sol ออกไปจาก Exchange เลยนะคะแบบ delist ทิ้งไปเลยนะคะ ซึ่ง Robinhood กับ eToro ก็ delist เหรียญสำคัญสำคัญอยู่บ้างนะคะ ซึ่งทำให้นะคะ อืม ไอการ delist เหรียญ altcoin เนี่ยเขาก็ตั้งคำถามว่าอ่ะมันมาจากอะไรนะคะ เออทำไม Bakkt ถึง delist Cardano Polygon Solana ได้นะคะ ทั้งที่มันเป็นเหรียญใหญ่เหรียญสำคัญนะคะ คนใช้งานก็เยอะมากนะคะ มูลค่าทางเศรษฐกิจก็เยอะมาก ซึ่งนักวิเคราะห์นะคะ ก็คาดการณ์ว่าการ delist นี้นะคะ เกิดจากนะคะ การที่กลตนะคะ มีการออกกฎหมายนะคะ ต่อต้าน Binance นะคะ แล้วก็ต่อต้าน Coinbase นะคะ ว่า Binance กับ Coinbase เนี่ยมี altcoin นะคะ แบบว่าเหรียญที่มันเป็นเหรียญทางเลือกนะคะ ไม่ใช่เหรียญหลักๆ อย่าง Bitcoin Ethereum นะคะ และ altcoin เหล่านั้นนะคะ มันทำให้แบบเหมือนกับว่า เออมันไม่ได้อยู่ใต้กฎหมายโดยสมบูรณ์อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่า altcoin เหล่านั้นเนี่ย มันทำให้ exchange ที่ list altcoin มันถูกฟ้อง ถูกปรับเงิน หรือถูกสั่งปิด อย่างเงี้ยอนาคตข้างหน้า Bakkt หรือ Robinhood หรือ eToro ก็จะมีปัญหาได้นะคะ เขาก็เลยไม่อยากที่จะนะคะ เก็บเหรียญ altcoin เหล่านี้ไว้ ถ้าอยากจะไปซื้อเนี่ย ไปซื้อเอาเองใน private wallet แต่ว่าคุณมาซื้อใน exchange ของเราไม่ได้นะคะ ซึ่งมันเป็นเทรนด์ของเอ่อ Central Exchange ไปแล้วนะคะ ว่าต้องทำตามต้องทำตามเอ่อ เอส อี ซี นะคะว่าแบบถ้าไม่ทำตาม เอส อี ซี เนี่ย ก็อาจจะโดนเล่นงานโดนดำเนินคดีได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย นอกเหนือจาก Exchange เหล่านี้เนี่ย ก็จะมีนะคะ อืม ในเรื่องของ Gary Gensler นะคะ ที่บอกว่า นอกเหนือจาก Bitcoin เนี่ย ทุกเหรียญเลยที่ไม่ใช่ Bitcoin นะ สามารถที่จะถูก เอส อี ซี บอกได้ว่าอันนี้เป็น security นะคะ security หมายถึงว่าคุณต้อง submit ความเป็นส่วนตัวของบริษัทให้กับทางกลตคุณต้องมาอยู่ใต้กลตนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณไม่ submit แล้วเออคุณก็อาจจะถูกเล่นงานได้นะคะ สมมติว่า Bakkt อืมอ่ะถ้า Bakkt มีเหรียญ Polygon นะคะ Polygon ทุกคนรักกันหมดนะคะ Bakkt list เหรียญ Polygon ปุ๊บ แล้ว Bakkt อยู่ในอเมริกา แล้ว เอส อี ซี บอกว่า Polygon เป็น security เพราะงั้น Bakkt ก็ต้องจดทะเบียนกับ เอส อี ซี ว่าเขามีเหรียญ Polygon เขาจึงต้องเปิดเผยความเป็นส่วนตัวทุกอย่างของลูกค้า เปิดเผยข้อมูลเชิงลึกของบริษัท เปิดเผยความลับของบริษัทกับทาง เอส อี ซี นะคะ แล้วก็ต้องยอม เอส อี ซี ต้องนู่นต้องนี่นะคะ คือ Bakkt ก็จะเสียหาย และ Bakkt ก็อาจจะถูกดำเนินคดีย้อนหลังว่าอ้าวคุณเคย list มาตั้งนานแล้วนี่ แล้วทำไมตอนที่คุณ list เนี่ย คุณไม่ส่งข้อมูลไปให้ เอส อี ซี ล่ะนะคะ ก็ถูกดำเนินคดีย้อนหลังได้นะคะ ว่าตอนนั้นเนี่ยคุณควรจะส่งข้อมูล แต่คุณดันไม่ทำฉะนั้นคุณก็ต้องรับผลกรรมไปนะคะคุณต้องแบบถูกลงโทษนะคะ ว่าเออปรับเงินหนึ่งพันล้านบาทหรืออะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะคะ ซึ่ง Bakkt ก็ไม่อยากจะเสี่ยงเงินนะคะเขาก็อ่ะถ้า เอส อี ซี ต้องการแค่บิทคอยก็จะเก็บแค่บิทคอยไว้นะคะ ซึ่งทีนี้นะคะ ก็ตลาดคริปโตช่วงนี้ก็อ่อนแออยู่แล้วนะคะ ก็ มันก่อนผ่านมาไม่นานก็ลงมายังไม่ค่อยมีสาเหตุนะคะ คือที่ราคาคริปโตมันตกอ่ะ ก็คนก็เดากันว่าเพราะว่า Tether นั่นแหละนะคะ แต่ว่า มันก็ไม่ได้มีสาเหตุอะไรอย่างอื่นที่มันดูสำคัญนะคะ แล้ว Tether คือ มันมีเรื่องของความกลัวของผู้คนที่มาจากเรื่องของสาม pool ของ Curve นะคะ ว่าจากที่มันยี่สิบเอ่อเท่าไหร่นะ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Tether นะคะ แล้วก็อีกสองเหรียญคือรวมๆกันก็ เอ่อ ถ้ารวมกับ Tether ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็รวมกับอีกสองเหรียญนะคะ ก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่าจาก Tether ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อ่ะกลายเป็น Tether เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ pool มันไม่ balance กันนะคะ คนเอา Tether ไปฝากหมดไปดึงเอากำไรเข้ากระเป๋าหมดนะคะ แต่ว่า Tether มันอาจจะมีปัญหาแล้วก็ได้นะคะ ว่าเออตอนนี้ราคามันอาจจะมีแนวโน้มตกก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีแนวโน้มตกคนจะไปฝากแล้วก็ไปหาดอกเบี้ยในตอนนี้แบบด่วนๆทำไมล่ะนะคะ แล้วก็ราคามันก็ตกจริงๆอะนะคะ ราคาถ้าเทียบกัน ยู เอส ดี ที กับ ยู เอส ดี ซี นะคะ Tether ตอนนี้ก็ราคาก็ ไม่ค่อยสวยนะคะ แม้ว่ามันจะไม่ได้หนักมากเหมือน Terra นะคะ แต่ว่า ตอนนี้มันก็ค่อนข้างเสี่ยงพอสมควรเลยนะคะ และอย่างคือ Tether เนี่ยเขาแก้ปัญหาแบบว่า พอราคาเขาเนี่ย มันไม่อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ แต่มันอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะคะ เขาไปเพิ่ม supply คุณนึกออกปะเขาปริ้นเหรียญ Tether เพิ่มอะแล้วเพิ่ม supply เสร็จแล้วเขาแก้การเพิ่ม supply ด้วยอะไร ด้วยการบอกว่า อ่า คืออย่างนี้ Tether เก่าถูก back ด้วยเงินส่วนหนึ่งกับคริปโตส่วนหนึ่ง ซึ่งรวมๆกันแล้วเนี่ย มันเป็นเงินจำนวนจริง ที่แบบเงินที่สามารถที่จะแบบนับได้จริงๆอะนะ ที่มาแทนที่ Tether ตรงนั้นได้นะคะ แต่ Tether ใหม่ที่ปริ้นมายังไม่มีอะไร back เลย สิ่งที่เขาทำก็คือ เขาก็ทยอยทยอยซื้อคริปโตไปนะคะ แล้วทยอยซื้อคริปโตตอนราคามันต่ำ แล้วถ้าคริปโตราคาสูงโชคดี อ่า หรือแบบทยอยซื้อไปได้หลายๆรอบแล้วนะคะ เงินทุนที่ back สำรองมันจะเท่ากับ supply นะคะ แต่แบบอยู่ดีๆมาเพิ่ม supply โดยอัตโนมัติเนี่ยมันไม่ใช่ทางออกอะนะคะ โอเค ทีนี้ Robinhood นะคะ ซึ่งเป็นอีกแอปเทรดหนึ่ง ก็บอกว่าเขาจะ delist เหรียญ Cardano Polygon Solana นะคะ ตอน เก้า มิถุนายนนะคะ ที่ผ่านมา eToro นะคะ delist เหรียญ Polygon นะคะ Algo Mana แล้วก็ Dash นะคะ Mana ก็คือเหรียญ Decentraland นะคะ Polygon โดนหมดเลยนะคะ ทั้งสาม exchange นะคะ หนักเลยนะคะ งั้นเนี่ยก็ โอ้ Binance ยู เอส ก็ ห้ามไม่ให้คน อเมริกาฝากอเมริกาถอนนะคะ แบบคือ อันนี้คือ ถ้าเกิดว่าเขาโดน freeze จริงๆเนี่ยเขาก็ห้ามไม่ให้คนอเมริกาฝากถอนนะคะ ทำให้แบบ โอ้ Centralized Exchange เนี่ย มันจะถูกกวาดล้างจากตลาดหลาย Exchange เลยนะนะคะ แล้วถ้า Centralized Exchange มันอยู่รอดได้ พวกคริปโต Altcoin เนี่ยมันก็จะหายไปนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าถ้าเกิด Altcoin มันยังอยู่ Centralized Exchange ตายกันทั้งแถบเลยสมมตินะ สิบ Centralized Exchange ในปี สองพันยี่สิบสาม ปิดไป แต่ Altcoin เหล่านี้ไม่ปิด เปิดต่อไป แล้วคนก็จะนิยมเทรด Altcoin ใน private wallet อันนี้คือความเป็นไปได้ที่หนึ่ง ความเป็นไปได้ที่สองก็คือ คนจะนิยมเทรดนะคะ เอ่อ Centralized Exchange เหมือนเดิมทำให้ Centralized Exchange ไม่เจ๊ง แต่ Altcoin จะเจ๊งนะคะ เพราะ Altcoin คนไม่เอาอีกแล้วนะคะ คนจะเน้น บี ที ซี อี ที เอช อะไรอย่างนี้แทนนะคะ ก็ต้องมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นไปในทางไหนนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยก็คือ เนี่ยเพราะว่ากฎหมายมากเกินไปนะคะ Exchange ก็เลยลำบากนะคะ ตรงนี้เนี่ย ทาง บริษัท Bakkt นะคะเขาก็มีแบบ เลขาธิการเลขานุการอะไรของบริษัท Bakkt นะคะ ซึ่งคือคุณมาร์คเดียนูนซิโอนะคะเขาก็เปิดเผยนะคะแบบข่าวเนี่ยผ่านทางการสัมภาษณ์นะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่า ตรงนี้คือ Polygon Cardano นะคะ Solana จะไม่สามารถที่จะมาเทรดใน Exchange นี้ได้ จนกว่า เขามีความชัดเจนจาก เซก นะคะว่า เขาจะ list เหรียญนี้ยังไงให้ทำตามกฎหมายได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะว่าเอ่อ list เหรียญนี้แล้วจะไม่ถูกดำเนินคดีทางกฎหมายในอนาคตนะคะ ซึ่งทาง Bakkt นะคะก็ ตรงเนี้ย เอ่อมันก็เป็นการนะคะ พิจารณากันว่าอ่ะแบบมันก็มีนักวิเคราะห์นะคะ มาแบบคิดกันว่าการที่เขาทำอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นการตีตัวออกห่างจาก ผู้ลงทุนรายย่อยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย คนที่ซื้อ Altcoin นะคะ จะเป็นผู้ลงทุนรายย่อยที่อยากซื้อเหรียญเหล่านี้นะคะ ซึ่งพอเป็นอย่างเงี้ยผู้ลงทุนรายย่อยแบบเออจากการชอบความหลากหลายโอ้ชอบแบบจำนวนเหรียญให้เลือกเยอะๆ แล้วก็มี use case มากๆ มีเหรียญนี้เหรียญนั้นมาแนะนำนะคะ ราคาก็ดีนะคะ มี market maker ทุกอย่างเพียบพร้อม แต่แบบ ไม่สามารถซื้อได้อีกแล้วอะมันเหลือแค่ไม่กี่เหรียญแล้วนะคะ แล้วคือถ้ามันเป็นอย่างนั้นขึ้นมาเนี่ย retail แบบรายเล็กๆเขาก็ไม่อยากซื้อแล้วนะคะ ทีนี้รายใหญ่อะถ้าเกิดเขาซื้อเพื่อมาเป็นสินทรัพย์ของบริษัทอะคุณคิดว่าเขาจะซื้อ Polygon เหรอเขาก็ซื้อ Bitcoin สิใช่ไหมเขาก็ซื้อ บี ที ซี ไม่ดีกว่าหรอนะคะ ก็ตรงเนี้ยการ delist นะคะ มันทำให้ เหรียญบาร์เอ่อ exchange Bakkt นะคะ ก็เคย delist นะคะ เหรียญอื่นๆมาแล้วมากมายนะคะ ก่อนที่จะมา delist Polygon Cardano แล้วก็ Solana นะคะ ซึ่งตอนที่ delist ครั้งก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้เป็นข่าวใหญ่เนี่ย คือการ delist เหรียญที่ชื่อ Aave นะคะ Enjin Unicorn นะคะ แล้วก็ Stellar นะคะ แล้วก็ Tezos นะคะ แล้วก็มีเหรียญบางเหรียญนะคะ เพิ่มเติมมากกว่านี้ แต่ว่าเป็นเหรียญที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยการ delist นะคะ ก็บริษัท Bakkt ก็บอกว่ามันเป็น long term strategy นะคะ เป็นแผนการระยะยาวของเขาเลยนะคะ ในการส่งเสริมเอ่อให้บริษัทเขาอยู่รอดต่อไปได้นะคะ ซึ่งตอนนี้ในอนาคตนะคะ Bakkt เนี่ยก็จะหันมาโฟกัสในเรื่องของนักลงทุนที่เป็นนิติบุคคลมากกว่านะคะ เพราะว่าเขาหารายได้ได้มากกว่านะคะ เพราะว่าให้นิติบุคคลมาลงทุนมาเปิดบัญชีมาซื้อคริปโตกับ Bakkt แทนการที่ปัจเจกมาซื้อนะคะ ทีนี้เนี่ยก็ทาง Bakkt นะคะ ตอนเนี้ยเขาก็มีความเห็นนะคะว่าการ offer หลาย ๆ เหรียญเนี่ยมันไม่ปลอดภัยมันมันไม่น่าสนใจ แล้วก็มันไม่แบบมีความสำคัญนะคะ มากเท่าที่จะ offer แค่ Bitcoin กับ Ether แต่ offer แบบอย่างดีพอนะคะ พูดให้เข้าใจง่ายก็คือ การที่อ่ะ Bakkt เนี่ยมาถึงจุดหนึ่งที่กลตมีกฎหมายที่เข้มงวดมากเกินไปนะคะ Bakkt ก็ต้องเลือกว่าจะเอาทางที่หนึ่งหรือทางที่สองทางที่หนึ่งก็คือขายมันหลายเหรียญเลยแบบใน exchange exchange เนี่ยมีเหรียญให้เลือกซื้อห้าสิบเหรียญหรือสามสิบเหรียญประมาณนี้นะคะ คนก็เลือกได้ว่าอยากซื้ออะไรนะคะ แต่ว่าในแบบที่สองเนี่ยคือมีเหรียญให้เลือกไม่กี่เหรียญนะคะ แต่ว่าคนอาจจะซื้อเลือกไม่ได้เยอะว่าจะซื้ออะไร แต่ว่าข้อดีก็คือเอาเวลาในการทำงานของพนักงานบริษัท Bakkt เนี่ยแทนที่จะแบบหาเหรียญใหม่แล้วก็มา list เพิ่มหาเหรียญใหม่อีกแล้วก็ list อีกอย่างนี้นะคะ มาเสียเวลากับเรื่องพวกนี้เอาเวลาตรงนี้เอามาพัฒนาให้การทำธุรกรรมของเหรียญ Bitcoin แล้วก็เหรียญ Ether เนี่ยมันเป็นไปได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ดีกว่าหรอนะคะเขาก็คิดไปประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็น่าสนใจพอสมควรเลยนะคะ ก็วันนี้ขอฝากไว้ที่เท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ